วันนี้ลุงก็เอาดอกกำยานมาอวดอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกกำยานที่ ที่ออกดอกเพิ่งออกดอกที่สวนลุง เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้เองนะ น่าจะเมื่อวานนี่แหละนะ อันนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้คือ Boswellia rivae นะครับ อีกอีกกำยานอีกชนิดหนึ่งจากโซมาเลีย เอธิโอเปีย หรือพบมากในเคนยานะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะยากลำบากดูแลยากพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็ออกดอกแล้ว นะครับ หลายวันก่อนลุงถ่ายรูปให้ดูแล้วนะว่ามันออกดอกเป็นยังไงตัวนี้นะ แต่ว่าตัวนี้ดอกมันเหี่ยวไปหมดแล้ว คราวนี้เนี่ยลุงจะบอกว่าตัวนี้ก็คือ Boswellia ที่เปลือกบาง แล้วก็ทำยากมาก ตอนกิ่งยากมากๆนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหโหดร้ายมากๆจริงๆ กว่าจะได้แต่ละกิ่ง พอตอนออกมาปุ๊บรากออกมาปุ๊บ เอามาชำก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า อย่างเช่นในในตอนนี้ก็คือที่ลุงชำไว้ ก็ไม่รู้จะไปรอดหรือไม่ไปไม่รอดนะครับ เพราะว่า ลุงได้ชำไว้ประมาณห้าต้นนะห้าหกต้น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ว่าเห็นดอกมาแล้วใบมาแล้ว แต่ว่าก็ ก็อย่ามั่นใจกับเขา นะฮะไม่มั่นใจเลย เนี่ยมีใบออกมาแล้วนะนิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวก็สลัดใบทิ้งไปนะบางทีมันก็อยู่แบบนี้แหละครับ ต้นไม้ที่มันที่มันหายาก มันก็เลยต้องตอนยาก นี่คือความยากของต้นไม้ชนิดนี้นะ มันมันมัน บอกเลยว่ามันนั่นมาก แต่ว่าคือคุณค่าของมันเนี่ยมันก็เยอะเหมือนกัน คือไม้ตัวนี้เป็นไม้พรีเมียมเลย เพราะว่ากลิ่นหอมดีมาก แล้วก็กลิ่นหอมใช้น้ำใช้สำหรับน้ำมันหอมระเหยที่อยู่ใน ใช้สำหรับน้ำหอมที่เกรดพรีเมียมเลย แล้วก็ อยู่ในความโครงสร้างซึ่งมันแตกต่างจากกำยาน Boswellia sacra แล้วก็ serrata นะ มันมีความหอมแบบผลไม้ ผสานผสานกับดอกไม้อยู่ในตัวของมันเอง ซึ่งมันมีจุดเด่นของมันก็คือจุดนี้ทำให้นักปรุงน้ำหอมหลายๆคนแสวงหาแล้วก็มีความต้องการสูง ตลาดก็มีความต้องการสูง ฉะนั้น มันมันมันก็ต้องแลกด้วยความยากของมันอะเวลาตอนกิ่งมันก็ยากนะเนี่ยอย่างนี้มันก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่า แต่คนต้องการมากนะเงี้ย นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้มันเกิดภาวะการ เสี่ยงสูญพันธุ์ในต้นต้นกำยานหลายๆประเทศหลายๆหลายๆเมืองของของโลกนะ ก็ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น อ่าลุงก็คาดว่ามันจะติดผล แต่มันก็ไม่ได้ติดนะ เพราะว่าลุงก็ไม่ได้ผสม ก็ไม่อยากทำอะไรมัน เพราะว่าไปเคลื่อนไหวมันแล้วมันเดี๋ยวมันไปฟ้องแยกเสียนซะแล้วก็อันตรายอีก เนี่ยก็เฝ้ารอดู แล้วก็ชื่นใจมากนะฮะ ช่วงนี้ได้ดูดอกดอกกำยาน ดอก Boswellia rivae ซึ่งเป็นไม้ที่หายากพอสมควร แล้วกว่าจะออกดอกได้นี่ก็คืออืมไม่คาดฝันเลยนะว่าปีนี้จะได้เห็นดอกของเขา จริงๆ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราก็จะไม่เห็นดอก เพราะว่าที่ต้นเขาไม่มีไม่มีอาการว่าจะออกดอกเลย อายุมากแล้วก็จริงแต่ว่า